สวัสดีค่ะวันนี้จะแนะนำเกมอีกเกมหนึ่งนะคะ เป็นการหาเงินจากการเล่นเกมนะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เกมวันนี้ที่เราแนะนำจะเป็นเกมผสมพันธุ์แมวนะ ก่อนอื่นอย่าลืมใส่รหัสคำเชิญเพื่อนนะคะ ใส่รหัสคำเชิญนี้เราจะได้เหรียญเนาะอันนี้สามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้นะคะ ไปตรงตั้งค่าเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็คือสามารถถอนเงินได้เลย ใส่รหัสคำเชิญของเราเป็นรหัสนี้นะคะที่แปะให้นะ 363390 นะคะ เกมนี้ก็คือจะเป็นเกมสำหรับในการหาเหรียญแล้วก็ถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะคะ เกมนี้ก็คือจะเป็นเกมง่ายๆ เป็นการผสมพันธุ์แมว ก็คือลูกแมวนี้เนาะผสมไปเรื่อยๆ มันจะมีเวลให้เราอัพตรงนี้นะคะ ก็คือเลขหมายเลขอะค่ะ หมายเลขของตัวแมวอะค่ะ ก็จะเป็นหมายเลข1ผสมหมายเลข1ก็จะเป็นได้2 ส่วนเกมนี้จะได้เงินมาจากการที่เราดูโฆษณาของ top up ก็คือมันจะเป็นโฆษณามันจะยิงขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะได้เงินเหรียญ แล้วก็เป็นรูปปลาตัวนี้ รูปปลาตัวนี้ก็คือเราสามารถไปซื้อแมวเพื่ออัปเดตเวลได้นะคะ เพื่อเราจะได้เวลเยอะๆเนาะ เกมก็จะประมาณนี้ ก็คือเราสามารถกดอัปเดตก็ได้ หรือจะไม่กดอัปเดตก็ได้นะคะ ที่เราได้ แล้วก็ตรงกล่องของขวัญตรงนี้ค่ะ มันก็คือสามารถรับได้เหมือนกัน เหรียญทุกอย่างตรงนี้เราสามารถจิ้มได้เลยนะคะ ใครอยากได้เงินไวๆก็คือสามารถดูโฆษณารับเป็น2เท่าก็ได้ อันนี้โฆษณาก็จะขึ้นมาประมาณนี้ หลังจากดูเสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายกากบาทข้างบนนะคะ เกมก็จะเข้าสู่ระบบแบบนี้เหมือนเดิม อันนี้กล่องของขวัญก็คือให้เราแตะ เขาจะมีจำนวนวิตรงนี้ค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 อันนี้ก็คือพอมันครบเสร็จเราก็สามารถรับได้เลย แล้วก็ยังสามารถซื้อตัวแมวได้ ลูกแมวก็คือเราสามารถซื้อได้เลย เผื่อว่าเราไม่อยากเริ่มต้นที่เวล1เนาะ ตัวปลานี้ก็คือตัวนี้ตัวปลาที่เราวงกลมให้ตรงนี้ค่ะ ก็คือเราสามารถซื้อได้ แล้วก็ผสมหมายเลข1คู่กับหมายเลข1ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เกมนี้ก็จะมีโฆษณาที่ขึ้นบ่อยหน่อย เนื่องจากว่ามันจะได้เงินจากการดูโฆษณานะ สังเกตตรงเครื่องหมายคำว่า up นะคะ up ก็คือจะเป็นการ up เวลโบนัสของเราเนาะ เล่นตามด่านไปเรื่อยๆ มันก็จะแจกทั้งเงินแล้วก็เพชรนะคะ แล้วก็ส่งตรงด้านล่างตรงนี้วงล้อนำโชคอะค่ะ ให้เรากดได้ก็คือ1ครั้ง ไอ้1วันจะสามารถกดได้10ครั้งนะคะ ก็คืออยู่ที่จำนวนเหรียญแล้วก็พันเหรียญเนาะ อันนี้หลังจากที่เราดูเสร็จจะกดรับเป็น2เท่าก็ได้หรือว่าจะไม่รับเป็น2เท่านะคะ ให้กดกากบาทออก อันข้างล่างตรงนี้เป็นการขูดบัตรลุ้นโชค ขูดบัตรลุ้นโชคก็คือเขาจะมีการกำหนดหลักการให้เราเนาะว่า1วันสามารถขูดได้20ครั้ง ก็คือเราจะได้จำนวนเหรียญทองมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนเขาก็จะบอกว่าเราขูดได้กี่อันจะได้จำนวนเหรียญเท่าไหร่นะคะ ให้เราสังเกตจากด้านบนตรงนี้นะ ก็คือจะเป็นรางวัลของเขาแล้วก็ตรงด้านล่างนะคะ เชิญเพื่อน เกมนี้เราจะเชิญเพื่อนก็ได้เพื่อให้ได้รับรางวัลที่มากขึ้น ก็กดเชิญตรงนี้ได้เลย หรือว่าเราไม่สะดวกเชิญเพื่อนก็ไม่ต้องเชิญนะคะ เกมนี้เขาไม่ได้บังคับเนาะ เราสามารถถอนได้เลย จะเชิญหรือไม่เชิญก็ได้ แล้วก็ส่วนด้านขวามือสุด อันนี้ก็คือจะเป็นด่านต่างๆที่เราสามารถทำภารกิจจะได้เหรียญแล้วก็จะได้เพชรสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เกมก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนตรงข้างบนตรงนี้ที่เป็นเครื่องหมายปฏิทินนะคะ เราสามารถล็อกอินติดต่อกัน 30 วัน เราจะได้เหรียญแล้วก็จำนวนที่เขาแจกตามนี้เลย เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดกันดูนะ